ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับเราพาไปดูภาพเหตุการณ์เจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสงขลาร่วมกับตำรวจสภ.รัตภูมิและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับสกัดจับรถยนต์กระบะเสริมรั้วเหล็กยี่ห้อ Isuzu D-Max สีขาวทะเบียนผพึ่งขไข่3426สุพรรณบุรีบริเวณสี่แยกไฟแดงคูหาถนนสายเอเชียตำบลกำแพงเพชรอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลานะครับขณะลักลอบขนแรงงานเถื่อนชาวเมียนมาจำนวน21คนเป็นชาย18คนและก็หญิงอีก3คนนะครับที่นั่งอัดแน่นกันมาท้ายรถกระบะโดยใช้ผ้าใบสีดำปิดรั้วมิดชิดครับตอนเปิดผ้าใบให้ลงมานี่ เหงื่อท่วมเลยครับแต่ละคนดีครับที่ไม่เป็นลมเป็นอะไรไปหนักกว่านี้ครับและก็จับกุมนายสรัญยูแก้วโมราอายุ 23 ปีนะครับชาวจังหวัดกาญจนบุรีนำตัวไปสอบสวนและให้การซัดทอดว่ายังมีรถกระบะนำทางอีกหนึ่งคันครับซึ่งจอดพักอยู่ในรีสอร์ทแห่งหนึ่งในตำบลกำแพงเพชรอำเภอรัตภูมิเจ้าหน้าที่จึงเข้าตรวจค้นและก็จับกุมนายโสพลแสงวิเวกอายุ 28 ปีหรือว่าอ้อนนะครับชาวจังหวัดกาญจนบุรีเหมือนกันได้อีกหนึ่งคนขณะเปิดห้องพักอยู่ในรีสอร์ทนะครับและยึด รถยนต์กระบะ4ประตู ยี่ห้อ Isuzu D-Max สีขาวตัดดำนะครับทะเบียน 8 กไก่ปพึ่ง 7098 กรุงเทพมหานครที่ใช้ขับนำทางเพื่อดูความเคลื่อนไหวของเจ้าหน้าที่และยึดโทรศัพท์มือถือที่ใช้ติดต่อประสานงานกันอีก3เครื่องนะครับจากการสอบสวนทั้งสองคนนะครับให้การว่าได้รับการว่าจ้างจากชายคนหนึ่งครับซึ่งเป็นผู้สั่งการให้ขนแรงงานเถื่อนชาวเมียนมาไปส่งที่ชายแดนไทยมาเลเซียเป็นเงิน 10,000 บาทและจะโอนให้เมื่องานสำเร็จนะครับและเคยขนมาแล้ว3ครั้งโดยครั้งนี้อาศัยเดินทางช่วงเทศกาลสงกรานต์นี่แหละครับเพราะคนเดินทางกันพลุกพล่านครับส่วนแรงงานชาวเมียนมาทั้ง21คนครับจากการสอบถามผ่านล่ามทราบว่ามาทั้งจากเมืองย่างกุ้งเมียวดีเมาะลำไยมีเป้าหมายเดินทางไปโน่นแหละครับที่ประเทศมาเลเซียเหมือนทุกครั้งครับต้องจ่ายค่าเดินทางให้กับนายหน้าชาวเมียนมาคนละ 40,000 บาทจ่ายก่อนแล้ว 20,000 แล้วก็จ่ายที่เหลือเมื่อเดินทางไปถึงปลายทางนะครับโดยลักลอบเข้ามาไทยนะครับทางช่องทางธรรมชาติที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับและก็พักอาศัยอยู่ในป่าก่อนที่รถกระบะคันนี้นะครับจะมารับเพื่อเดินทางต่อไปยังชายแดนไทยมาเลเซียแต่ก็มาถูกจับกุมก่อนที่จะไปถึงปลายทางนะครับน่าสงสารนะครับกับชะตากรรมของแรงงานเถื่อนพม่าเหล่านี้ทุกคนอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นครับยอมเสียเงินเสียทองเสี่ยงถูกจับเพื่อให้ไปถึงปลายทางรอดมั่งไม่รอดมั่งแล้วแต่ใครโชคดีโชคร้ายครับแต่คนที่ได้ไปแล้วก็คือพวกนายหน้าค้าแรงงานเถื่อนข้ามชาตินี่แหละครับที่หากินกับเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน